สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เคารพรัก พี่น้องของปลายเด้อสุภูทุกคนนะครับ จารย์หลอดพาลุยมาแล้วมาเอาแนวมันไปไหวมาเอาในมันไปวาน มาเอาแนวขี้ขาน เมื่อไหวถ้ากุนมั่นในเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดรอบสองครับรอบที่สอง กำลังได้ดอกหนึ่งครับ ได้บ่ได้ครับติดตามรับชมนี่เด้อครับท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องเลย รอบที่สองว่าสิเป็นยังไงครับ ดอกงามงามครับ ท่านผู้ชม ดอกเดียวครับ เลียตาเขาครับ เงินไปนี่แหละครับ จังไรก็ได้ ดอกเดียวดิดอกคำผ่า ดอกงาม ครับผมท่านผู้ชม พออีกแล้วครับหมู่นี้ หลายดอกอยู่ครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ดอกจูมก็มีครับ นี่ครับ ล่างงามๆครับผม งามๆครับ คนกัน เสียงว่าวแจ๊แจ๊จ้อแจ๊อยู่ครับทั้งๆครับ กำลังแตกคือขึ้นมากับงามครับ ครับ งามครับผม หนทางยากยาก แน่น้อยหนึ่งครับท่านผู้ชมมาพออีกแล้วครับ หมู่หนึ่งครับท่านผู้ชม ดอกงามอยู่ครับ อยู่ในห้องครับ นะครับ หลายดอกอยู่ครับ ครับ กำลังสิทัวกวนตาครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่โอ้นี่ครับน้ำน้ำไหลฝนตก เมื่อคืนนี่ครับฝนตก คนบ่ค่อยเห็นครับ นี่ครับ อยู่ที่ถ้ำหินนี่ครับ งานเบิดครับ งามครับจู้มงามๆเลยครับ ท่านผู้ชมเอ้ย สะอ่อนเด้ อยากให้มาเก็บนำกันเด้ครับ นี่ครับ ดอกสวยๆงามเลยครับ พ่ออีกแล้วครับ มองเขาบกเคลียร์พ่อได้อยู่ครับ ผ่านตาเขาเจ้าครับผมท่านผู้ชม ดอกนี้ดอกงามครับ โอ้ยดอกใหญ่ดอกหนาครับดอก ครับ งามๆครับ ครับ เห็ดก่อครับ นี่หมากใหม่ ดอกเดียวครับผมโอ้ดอกงามงามครับท่านผู้ชมเอ้ย ดอกเดียว โอ้ครับดอกงามครับ ดอกหน่อยครับ หมูนี่ก็งามครับ เห็ดก่อแดงครับผม ดอกงามครับ ดอกจูม กำลังในทัวกลตาครับ อันนี้หลือเห็นครับ ผมมีไปเห็นครับท่านผู้ชม ล่างบานครับแดงหุ่งเลยครับโอ้ยมูใหญ่ครับโอ้ย ครับ แมนเบิดเลยครับ งามงามครับ สุดยอดครับผม มาแล้วครับมาแล้ว ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ท่านผู้ชม ก็พอได้อยู่ครับ ดอกจูมแน่ดอกบานแน่ครับ เลือดตาเขาครับ จะห้อยเคียร์ครับ พอได้อยู่ครับ เกือบ ครึ่งตาแล้วครับ ครับมาพอพี่น้องให้เดียวกันครับผมกำลังขึ้นมาครับ ได้น้อยหนึ่งครับผม <laughs>
น้องโผล่มากแบบหลอด
ครับ เพิ่นนี่ได้หลายอยู่ครับ
โอ้ยนับดอก
โอ้โหครับเฮาก็ขึ้นมาคือกันเนาะครับเนาะ
แมน
มันหมานครับมันหมาน
เออมันมันมันเห็นมันคือผู้ชายเด้อ
ครับ ตาหน่วยนี่คือหมานแท้เนาะ ขึ้นมาเท่าใดก็ได้เฮาก็ขึ้นมาอันยานะครับ ได้หลายเติบครับ ผู้เก่าเจ้าเดิม แฟนเคยเมืองมุกขึ้นมารอบสองคือกันครับผม ผมขึ้นมาก่อนเพิ่นครับ ผมก็ได้หลายเติบครับ ใกล้จะเครื่องตาแล้วครับ ครับหลังจากพอก็ ให้บ้านเดียวกันกับมาพอครับหมู่หนึ่ง งามครับ ดอก กำลัง บานครับ สี่ดอกครับงามครับครับ จุ่มๆก็มีครับ จุ่มดอกหนึ่ง กำลังบานชามครับ งามครับ ครับผมท่านผู้ชม เก็บเห็ดในรอบสองผมก็สิได้กลับบ้านแล้วครับมันเข้าบ่ายสองแล้วไปหับลูกมาจากโรงเรียนนะครับ ผมจารย์หลอดพาลุยถ้าเว่าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ